สวัสดีครับผมพวกเราเป็นตัวแทนนักพากย์จากกองสองนะครับวันนี้จะมาแสดงเรื่องสังเงินนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องที่ ดัดแปลงมาจากสังทองอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อย่าหวังอะไรมากนะครับ ก็เชิญรับชมรับฟังกันเลยนะครับ ท้าวสามนคิดกำจัดเจ้าทุเรียนจึงวางแผนให้ลูกเขยทั้งหมดหาปลามาคนละร้อยใครหามาได้น้อยที่สุดจะถูกประหาร ฝ่ายลูกเขยที่รู้ข่าวก็พากันโอ้อวดถากถางเจ้าเงาะไอ้เจ้าทุเรียนกันไป
ง่าคราวนี้จะทุเรียนได้ตายแน่ๆเลยใช่ไหมพี่สาม
ใช่แล้วก็เจ้าทุเรียนมันดันทะลึ่งมาเป็นหนึ่งในเจ็ดเขยอย่างพวกเรา <laughs> ฮ่า แน่บีสามอย่าว่าแต่หาปลาเลย แค่มันเดินเข้าไปสัตว์ก็หนีหมดแล้วเพราะมันทนเห็นหน้าตาน่าเกลียดของเจ้าทุเรียนไม่ไหว ฮ่า
ง่า
ทางฝ่ายนางรัตนาก็ร้องไห้คร่ำครวญเสียใจเมื่อ
โอ้ นางรัตนานะครับ
ข่าว
สวยมาก
คิดว่า ครั้งนี้เจ้าทุเรียนคงไม่รอดเป็นแน่
อืม
เออเศร้าทางนี้นางตายจริงเหรอเจ้าทุเรียน
ฮ่าไม่หรอกรัตนาฉันน่ะต้องหาปลาทั้งร้อยได้แน่เลยฮ่า
เสียงหล่อมากครับ
ถึงตอนเช้าเจ้าทุเรียนเดินทางไปถึงข้างแม่น้ำนั่งลงไปอยู่ใต้ร่มไทรและถอดรูปทุเรียนซ่อนไว้
ตืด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 
ตืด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 
โอ้แปลงร่างนะครับ
หลังจากนั้นก็ร่ายมนต์มหาจินดาเรียกปลาทั้งแม่น้ำมา อามานาปัจจเยอปัต
อปาชเยอปาติเทเทนาอปาชยาอปาติโทโทเธออปาติเธออปาติโปโปโปอปา
อปัจจยา อปัตติเรือปัตติ อามานาปัจจเยอปติเท ทันใดนั้นเองปลาทั้งหลายก็แหวกว่ายมาจากทุกหนทุกแห่งลง
ปลาแหวกว่ายนะครับ
หลบให้ปลาหน่อย หลบให้ปลา ปีสอง
เอ๊ะทำไมวันนี้ปลามันหายไปในหมด
มันหายไปหมด
นั่นสินะ บีสองปกติทุกทีน่ะปลามันจะชุกชุมมากๆเลยนะ
นี่บีห้านายไม่ได้พาเราผิดทางใช่ไหมฮะ
เออ นี่บีสามเสียมารยาทกับผู้อื่น ข้าว่าเราอาจจะมาถูกทางแล้วนะพอดีข้าฉลาดนะ
งั้นเราไปต่อกันแต่กับพี่ปี
ทั้งหกพากันพาเรือต่อไปจนเห็นปลาชุกชุมทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็พากันหัวเราะร่าดีใจรีบพาเรือเข้าไปในทันทีแต่เมื่อเห็นพระสังก็ตกใจนึกว่าเป็นรุกขเทวดาก็ค่อยๆคลานเข้าไปหาพระสัง
เสียงเจ้าชายครับเมื่อกี้ เจ้าชายระวังกางเกงหลุดเจ้าชาย
เฮ้ยไอ้พวกนี้นี่ เอาเรือแห่อวนกันมาตั้งมากมายคิดจะมาแย่งปลาของข้าอย่างนั้นเหรอถ้าคิดเช่นนั้นแล้วก็ข้าจะหักคอให้ตายเสีย
จ้า
คือคือคือหวอ
จ้า
มีเรื่องอะไรก็ว่ามาตามตรง
นี่บีสองเดี๋ยวบีหกพูดเองนะคือว่าพวกเราน่ะเป็นเขยของท้าวสามน
ต้องการ
จ้า
ต้องการให้ หาปลาให้พ่อตาเพื่อแข่งกับเจ้าทุเรียนแต่ตอนนี้หาปลาไม่ได้เลย
เออก็เลยอยากจะขอแบ่งปลาจากพี่ลูกเทวดาบ้างนะครับ
ก็ได้แต่เจ้าน่ะต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนสักหน่อย
ใจเกเรไหม
งั้นถ้าต้องการอะไรล่ะ
งั้นท่านต้องการอะไรล่ะ
ยังไม่รับ
โอ้งั้นข้าน่ะขอปลายจมูกของเจ้าคนละหน่อยแล้วกัน
เขาว่านะพวกเราไม่มีทางเลือกแล้วล่ะ
เขยทั้งหมดต้องจำใจกลับไปพร้อมกับปลาอย่างเลวคนละสองตัว เมื่อบรรดาเขยกลับไปแล้วพระสังก็จับปลาจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน แล้วสวมรูปทุเรียน เมื่อถึงท้องพระโรง เมื่อถึงท้องพระโรงเจ้าทุเรียนก็โยนปลาลงต่อหน้าพ่อตาโดยไม่เกรงใจใครเมื่อหกเขยเข้ามา ท้าวสามนก็ถึงกับตกใจเมื่อเห็นสภาพของหกเขยที่ถูกเจือนจมูกไป แต่ก็ลั่นวาจาไปแล้วจึงออกความคิดเห็นเพิ่มให้เหล่าเขยไปหาเนื้อในป่ามาถวายให้ได้ภายในวันพรุ่งถ้าใครหาไม่มาหามาไม่ได้จะถูกประหาร เช้าวันรุ่งขึ้น ไปไป
เอกเอกเอก
พระสังก็เดินทางไปหาเนื้อในป่าทางนู้น พอถึงที่ร่มก็ถอดรูปทุเรียน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ร่ายมนต์มหาจินดาบันดาลให้ฝูงเนื้อฝูงเนื้อทั้งละมั่งกวางทรายวิ่งตรงไปยังพระสัง
นี่นี่นี่พวกเราดูนั่นสิ
อะไรเหรอบีสาม
ก็ลูกเทวดาคนเดิมไงถึงว่าเราหาเนื้อไม่ได้สักตัว
ตะหน่อย
พวกเจ้าพกอาวุธกันมาต้องมากมายคิดจะมาแย่งเนื้อข้างั้นหรือเดี๋ยวพวกเจ้าจะโดนดี
พลาวนะท่านมีซองมาดีนะคือเรามาหาเนื้อกันทั้งวันแล้วแต่ยังไม่เจอเนื้อเลยก็เลยหวังจะขอความเมตตาแบ่งเนื้อจากท่านบ้างนะ
อันนี้มันอินเดียนี่ว่า
ใช่ท่านถ้าเราไม่ได้เนื้อกลับไปเราต้องตายแน่ๆเลย
ข้าก็เห็นใจเจ้า
พ่อ
แต่จะให้เจ้าไปฟรีๆเนี่ยข้าก็เสี่ยงที่จะบาปกรรมเพราะเนื้อพวกนี้หนี มนุษย์ใจร้ายมา
นี่ไปไกลเลย
เอาล่ะถ้าอย่างนั้น
ว่า
ข้าขอเจียนหูของเจ้าไปคนละหน่อยแล้วกันนะ
เสียนหู
อีกแล้วเหรอท่าน
จะเอาไม่เอา
เอาท่าน
เอา
ทั้งหกต่างกลัวตายมากกว่าประกอบกับไม่มีทางเลือกจึงยอมแต่โดยดีหลังจากนั้น พระสังก็อธิษฐานว่ายัง
ยังไม่กลับจ้า
อธิษฐานว่าเนื้อใดเนื้อตัวใดถึงที่ตายก็ให้ตายสมปรารถนาสิ้นคำอธิษฐานก็มีละมั่งกวางทรายล้มลงหลายตัวต่อหน้า
ตุบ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  มันฆ่าไปมันก็ขันไปเลย
พระสังจึงมอบให้เขยคนละตัว
ไปชิวชิวชิว เออไป ที่ให้ไปไม่ไป เอาเข้าไป
เขยต่างไม่พอใจแต่ก็ทำอะไรไม่ได้ พระสังเห็นทั้งหกเขยไปแล้วก็สวมรูทุเรียน
มา มันมาอีกแล้ว เรามาแก เออ
แล้วหอบเนื้อกลับไป
พอตา
จนถึงเย็นทั้งหกกลับถึง
มาสิ เออวางไปก่อนเออ
เขยทั้งหกกลับถึงวังพอมองเข้ามาเห็นเนื้อที่เจ้าทุเรียนหอบมาก็หน้าซีดตัวสั่นกันไปหมด
มันสั่นนิดนึงเด็กสั่นสั่นสั่นเออ
อะอะไรกันล่ะเนี่ยเจ้าทุเรียนมันได้เยอะอีกแล้วไปไปได้ไง
สั่นไว้สั่นไว้
นั่นน่ะสิ
แล้วหูของพวกเจ้านะไปโดนอะไรกันมาล่ะฮะ
ตา
คือว่าไม่รู้ว่าปีศาจตนไหน มันมาแกล้งเรา มันเอาเนื้อของเราไปซ่อนหมดเลยพอพวกเรานั่งครึ้มใจ
หมด
มันก็มีมีดมาลอยชาดหูขาดเวียนเลย
ตายฟังไม่รู้เรื่องเลย
สองสามห้าเจ็ดเอ้ยหนึ่งสองสามนับเนื้อของตัวเอง
โอ้ยงุดหงิด
เอายาพาราไหมครับเดี๋ยวเจ็บคอ
ง่าก็ว่าแล้วจะต้องเป็นอย่างนี้ เป็นหนึ่งกราชา แต่กลับผิดคำพูด
น้อยเจ้าทุเรียนหมอนทองราคาถูกจำอาจมากกล้าว่าเขา
หน้ามันน่าเตะจริงเลยว่ะ
เปล่าเลยกาแกพูดลอยๆเฉยๆนะ
สามหาวสี่หาวเลย
หลังจากนั้นราชาก็ประหารเลยทั้งหมด
ปาหาน้องขำ ตายซะเถอะ ตายตาย
และไม่ยุ่งเกี่ยวกับทุเรียนอีกและรัตนาอีกเลยทำให้ทั้งสองครองรักกันอย่างมีความสุข
เฮ้ยมีเด็กเซนโยมาด้วยนะ
อ้าวเคยปรบมือเคยปรบมือ
เออเด็กเซนโย แล้วเราก็ หากันจนเจอ กินไม่หมดแล้วต้องมาอินนะ
พอแล้วครับพอแล้วครับไม่ต้องแล้วครับ อ้าวก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเออละครสังเงินในวันนี้ ถ้าสนุกกันก็ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
โอเค เรามาเจอกันใหม่